สวัสดีครับพี่น้อง มาโกโคดมื้อนี้ เพราะว่า ไอ้อีหยังล่ะ สิพ่อใหญ่สิพามาเบิงอ่าอีหยังเฟอร์นิเจอร์บ่อีหยังนี่นะนี่นี่ป้ายเพิ่นนี่มาเบิงเล่นๆไปสลับพี่น้องอืมเบิงเฟอร์นิจอกเฟอร์นิเจอร์บ่เห็นบ่อัน Happy normal everything go home อหย่างหลายอย่างพี่น้องหลายอย่างอืมเห็นบ่หลายอย่างหลายแนวคนก็มาหลายอยู่เด้ คนมาหลายอยู่พี่น้องเอ้ย a lot people honey.
Yeah, too many.
People, people.
Too many.
Yeah, too many. เห็นบ่พ่อใหญ่เราสิพาไป สิเบิงซื้อของซื้อหยังโอ้ยหมาเราหมา อยู่บนรถพี่น้อง รถจอดเต็มดไม้ดไม้นี่สิมาเบิงอัน ของอยู่ร้านนี่พี่น้องร้านเฟอร์นิเจอร์ ที่นอนที่หยังไปซั่นนะพี่น้อง เห็นบ่เดี๋ยวเขาสิพาขับเข้าไป ไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวกันนะพี่น้องเด้อได้ stuck in the อีหยังซีเมนต์อีหยังนะเดี๋ยวเขาสิพาออกไป
All right, you better get a mask.
You get from me. แว่นตาไปซะตาไปไหนมา